ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา หลวงพ่อตอบปัญหา
จากที่หลวงพ่อได้เอ่ยถึงเกี่ยวกับคำว่าธรรมทาน อยากเรียนถามหลวงพ่อว่าทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทานชนะการให้ทั้งปวงครับ
<laughs> ถามดีคุณโยม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้ มุ่งเน้นกันที่ธรรมทานให้มากๆได้ตรัสว่า สัพพะทานังธรรมทานังชินาติ คือการให้ธรรมทานนะ วิเศษกว่าการให้ ทานอย่างอื่นแล้วนะ ทำไมพระองค์ตรัสอย่างนั้นก็นึกถึงความจริงก็แล้วกัน โบราณท่านเคยพูดเอาไว้แบบโลกโลกท่านบอกว่า ถ้าเราให้ข้าวเขาเอาไปสัก ถังหนึ่งกระสอบหนึ่ง อย่างมากเขาก็กินได้ไม่กี่วันแล้วมันก็หมด แต่ว่า ถ้าสอนวิธีปลูกข้าวให้เขาอ่ะ เขาก็จะมีข้าวกินตลอดทั้งกระชาตินะไม่ใช่วันเดียวเดือนเดียวปีเดียวตลอดชาติกันทีเดียว พูดง่ายๆสอนให้ใครมีความรู้แล้วก็ความรู้นั้นนะมันกินไม่หมดมันใช้ได้ตลอดปี นี่ขนาดแค่ความรู้ทางโลกนะคือเรื่องปลูกข้าว ยังทำให้มีข้าวกินได้ทั้งปี แต่ว่าปัญหาของมนุษย์เรานะ มันไม่ได้อยู่แค่ความหิวละคุณเอ้ย ปัญหารวมๆของโลกมนุษย์เนี่ยมันมีอยู่3เรื่องใหญ่ๆด้วยกัน คือหนึ่ง มีความรู้ไม่ทันโลก นั่นนะ ปรากฏการณ์ต่างๆในโลกนี้ตั้งแต่ ฟ้าร้องฟ้าผ่าจนกระทั่ง แผ่นดินถล่มอะไรก็ว่ากันไปนั่นก็เป็นความรู้เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับโลก สอง ความรู้ไม่ทันคนอื่นเขาก็เลยโดนโกงโดนรังแกกันสารพัดละ สาม ความรู้ไม่ทันกิเลส อันเรื่องความรู้ไม่ทันโลกนะ เราหาเทคโนโลยีศึกษา ที่ไหนก็ได้ในยุคปัจจุบันนี้ เพราะว่าทางด้านวิชาการนะตำรับตำราเดี๋ยวนี้มีเยอะ พระองค์ก็ไม่ได้ทรงให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากนัก หรือว่าในเรื่องของ ความไม่ทันคน ความไม่ทันคนก็มีตำรับตำรากันโกงกันอะไรเยอะแยะอีกเหมือนกัน แต่ว่า ไอ้ความไม่ทันคนไม่ทันโลกนะ ยังไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญกว่านั้นมีอยู่และจัดว่าสำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ก็คือ เราเกิดมาพร้อมกับความโง่แล้วก็ วันที่เกิดมานะมีสิ่งหนึ่งห่อหุ้มใจบีบคั้นใจเรา คือกิเลสในตัวของเรา มันฝังมาอยู่ในใจเราตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นพอเกิดขึ้นมา กิเลสมันบีบคั้นเรา ทำให้เราเสียหายเยอะแยะเลย ทำให้เราคิดโลภคิดโกรธคิดหลง เมื่อคิดไม่ค่อยดีอย่างนั้นแล้วมันก็เลยพูดไม่ดีทำไม่ดีตามมา ซึ่ง ความรู้ที่จะมากำจัดกิเลสนี้นะคนทั้งโลกศาสดาทั้งหลายที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์โลกมนุษย์เนี่ยนะ ไม่รู้หรอก มีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นแหละ ที่ทรงรู้ความลับเรื่องนี้ว่ามนุษย์นะมันเกิดมาพร้อมกับกิเลสที่อยู่ในใจ สิ่งที่พระองค์ทรงนำมาสอนนะคือวิธีเรื่องใหญ่ๆเลยนะก็คือเรื่อง การปราบกิเลสที่อยู่ในใจนี่แหละ ความรู้ที่จะเอามาปราบกิเลส ซึ่งฝังอยู่ในใจมนุษย์นี่แหละท่านเรียกกันว่าธรรมทาน ถ้าปราบกิเลสตรงนี้ได้แล้วก็ เรื่องทันโลกเรื่องทันคนเรื่องเล็กเลย เพราะว่า เมื่อกิเลสมันหมดไปนะมองโลกทั้งโลกนะ เห็นได้ชัดเจนเหมือนอะไร เหมือนอย่างกับเห็นส้มในฝ่ามือ คือมันเห็นชัดเจนนะเห็นรอบเลย ถ้ายังไม่ชัดผ่ามันออกมาดูก็ยังได้ผลส้มมันนะ ผู้ที่ ศึกษาธรรมะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีจริงฝึกตัวเองมาดีจริงโดยอาศัยธรรมทานแล้วก็ที่ได้มาจากผู้รู้แล้วแล้วก็ ประเดี๋ยวเดียวล่ะรู้ทันโลก เห็นโลกเหมือนของเด็กเล่นเหมือนอย่างกับผลส้มในฝ่ามือ ปราบกิเลสไปแล้วในตัวของเราปราบกิเลสไปได้มากเท่าไหร่ก็เห็นอีกเหมือนกันเห็นอะไร เห็นว่าคนที่แสบๆทั้งหลายแท้ที่จริงนะมันก็อยากดีนะ แต่ว่ากิเลสมันหุ้มใจมันบีบคั้นใจมันทำให้มันแสบ มันแสบจนกระทั่งเมื่อก่อนเราตามมันไม่ทัน แต่วันนี้เราทันกิเลสของเราแล้ว มันก็เลยส่งผลให้เรานะ ทันกิเลสคนอื่นด้วย ก็เลยรู้ทันคนอื่นตามไปด้วยเป็นผลพลอยได้ ผลหลักนะได้ธรรมะพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้ว จากธรรมทาน ทำให้เราเนี่ยรู้ทันกิเลส และสามารถปราบกิเลสที่มันอยู่ในใจนั่นนะกิเลสซึ่งเป็นโรคร้ายอยู่ในใจเรานะ หรือเหมือนกับไวรัสที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์นั่นแหละ <laughs> ได้ธรรมะพระพุทธเจ้ามาแล้วนะพอปราบกิเลสซะเรียบ เมื่อกิเลสเรียบไปแล้วนะ เราทันกิเลสซะแล้ว เราก็สามารถที่จะทันคนอื่นด้วยเพราะว่าคนอื่นมันก็ถูกกิเลสบีบคั้นอย่างกับเรา เราทันกิเลสเราละคราวนี้ไม่ยากที่จะทันกิเลสคนอื่นทำให้ทันคนอื่นด้วย แล้วเรื่องต่างๆปรากฏการณ์ต่างๆทั้งโลกละหนีไม่พ้นปัญญาเรา เหตุนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงยกย่องนักหนาทีเดียวว่าการให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงเพราะฉะนั้น ที่คุณตั้งใจมาถามปัญหาธรรมะอย่างนี้นะนี่อาตมากำลังให้ธรรมทานซึ่งชนะการให้ทั้งปวงเลย เอารู้แล้วเอาไปปฏิบัติให้ดีนะ
อยาก